คุณคงรู้จัก G-SHOCK แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึง 10 อันดับ G-SHOCK ที่แพงที่สุดในโลก วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับ G-SHOCK ที่แพงที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ 10 G-SHOCK MRG G1000 RT G-SHOCK MRG G1000 RT1A เป็นนาฬิกาที่ผลิตออกมาเพื่อเฉลิมฉลองงานนาฬิการะดับโลกอย่าง Baselworld ในปี 2015 โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์แบบญี่ปุ่นย้อนยุค มาพร้อมกับตัวเรือน Recrystallized Titanium 64 Alloy ที่ผลิตขึ้นอย่างประณีตในทุกรายละเอียด โดยมีฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่น GPS Bluetooth และเทคโนโลยี Multi-Band 6 ของ Casio รองรับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ กันน้ำลึก 200 เมตร พร้อมความต้านทานแม่เหล็กตามมาตรฐาน ISO 764 และมีไฟ LED ใช้งานได้ในที่มืด โดยถูกผลิตออกมาเพียงแค่100เรือนเท่านั้น และมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 180,000 บาท อันดับที่ 9 G-SHOCK MRG G1000 HT Hammertone 2016 G-SHOCK MRG G1000 HT Hammertone 2016 เป็นนาฬิการุ่นที่ได้ร่วมมือกับบิโฮอาซาโนะสุดยอดนักตีดาบซามูไรแห่งโตเกียว และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของรุ่น MRG บิโฮอาซาโนะได้รังสรรค์ความสวยงามลงไปในนาฬิการุ่นนี้ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่าซึอิกิในการสร้างสรรค์ลวดลายบนตัวเรือน ด้วยวิธีประดิษฐ์ลวดลายโดยใช้ค้อนค่อยๆ แกะลายอย่างละเอียดที่สุด โดยบริเวณด้านข้างของตัวเรือนจะมีตัวเลข 20 ที่หมายถึงการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปี สลักอยู่ ส่วนวัสดุตัวเรือนจะเป็นโลหะทองแดง และมีทองคำผสมอยู่ประมาณ 5% G-SHOCK MRG G1000 HT Hammertone 2016 มาในระบบแบบอนาล็อกที่มีตัวเลขบอกเวลาแบบไฮบริด GPS ทนแรงกระแทกและกันน้ำลึกได้ 200 เมตร มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบบอกเวลา GPS Hybrid Wave Shifter มีการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำ การแสดงวันที่ เข็มเรืองแสงแบบ Neo Bright และไฟ LED รวมถึงมีการเคลือบคริสตัลซัฟไฟร์เกรดพรีเมียมเพื่อลดแสงสะท้อน โดยผลิตออกมาเพียง 300 เรือนเท่านั้น และมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,200 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 190,000 บาท อันดับที่ 8 G-SHOCK MGR G1000 HG 9A Gold Hammertone G-SHOCK MRG G1000 HG 9A Gold Hammertone เป็นนาฬิกาที่เปิดตัวในปี 2016 เพื่อการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของซีรีส์ MRG โดยผลิตเพียง 300 เรือนเท่านั้น โดย G-SHOCK รุ่น Gold Hammer Tone นี้ ตัวเรือนและสายจะทำจากไทเทเนียมที่ผ่านการเคลือบสีทอง Gold IP และถูกออกแบบลวดลายด้วยเทคนิคซุอิกิ ซึ่งเป็นการใช้ค้อนตีลายแบบญี่ปุ่นโดยช่างฝีมืออย่างบิโฮอาซาโนะรองรับ GPS Hybrid Web ที่สามารถรับสัญญาณ GPS และคลื่นวิทยุเพื่อการปรับเวลาอัตโนมัติทั่วโลก นอกจากนั้นยังมีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ Touch Solar และฟังก์ชันอื่นๆ อีกเช่น เวลาทั่วโลก จับเวลา นาฬิกาปลุก และปฏิทินถาวร ด้วยการผสมผสานงานฝีมือของญี่ปุ่นและเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้นาฬิการุ่นนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบ โดยนาฬิการุ่นนี้ได้เปิดตัวในราคา 6,200 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 190,000 บาท อันดับที่ 7 G-SHOCK MRG BF 1000B 1A หรือ MRG Frogman G-SHOCK MRG BF 1000B 1A หรือ MG Frogman เป็นนาฬิกาดำน้ำระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความทนทานและความหรูหรา โดย G-SHOCK MGR Frogman ตัวเรือนและสายจะผลิตจากไทเทเนียมที่ผ่านการเคลือบ DLC Diamond Like Carbon เพื่อเพิ่มความทนทาน และมีการออกแบบแบบรูปทรงอสมมาตรที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Frogman พร้อมด้วยสีแดงที่โดดเด่น สามารถดำน้ำได้ลึก 200 เมตร มีโหมดดำน้ำที่สามารถวัดเวลาใต้น้ำได้อย่างแม่นยำ และสามารถบันทึกข้อมูลการดำน้ำเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนด้วย เชื่อมต่อด้วยบลูทูธใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ Touch Solar พร้อมฟังก์ชันปรับเวลาอัตโนมัติผ่านสัญญาณวิทยุ Multiband 6 และมีการเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อ synchronize เวลาให้แม่นยำ โดยนาฬิการุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูหราที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 220,000 บาท อันดับที่ 6 G-SHOCK MGR G2000 HT 1A Baselworld 2017 Edition G-SHOCK MGR G2000 HT 1A Baselworld 2017 Edition เป็นนาฬิกาอีกรุ่นที่ได้บิโฮอาซาโนะช่างในตำนานของตระกูลผู้ผลิตดาบซามูไร มารังสรรค์ลวดลายพิเศษที่ไม่เหมือนใครในคอนเซปต์ Japan Blue หรือญี่ปุ่นสีคราม โดยตัวเรือนจะโดดเด่นด้วยสีเทาเงิน ซึ่งเป็นสีที่นิยมใช้ในเครื่องประดับโบราณของญี่ปุ่น สายผลิตจากไทเทเนียมผ่านกระบวนการชุบแข็งแบบลึกทำให้ทนทานกว่าไทเทเนียมแบบทั่วไปถึง 5 เท่า นอกจากนั้นยังมีการขัดแต่งตัวเรือนแบบ Sunlast และเคลือบคริสตัล sapphire เพื่อลดการสะท้อนแสง มีฟีเจอร์ต่างๆ อย่างครบครัน เช่น GPS Bluetooth เทคโนโลยี Multiband 6 การชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ ทนแรงกระแทกและกันน้ำลึกได้ประมาณ 200 เมตร รวมทั้งทนความต้านทานแม่เหล็กตามมาตรฐาน ISO 764 ถูกผลิตออกมาเพียง 500 เรือนเท่านั้น โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 7,400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 230,000 บาท อันดับที่ 5 G-Shock MGR G2000 HA1A G-Shock MGR G2000 HA1A เป็นนาฬิการุ่นพิเศษที่เปิดตัวในงาน Baselworld ในปี 2018 โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเทนสึซึบะ ซึ่งเป็นการ์ดป้องกันมือที่อยู่เหนือด้ามจับของดาบญี่ปุ่น ซึ่งถูกผลิตออกมาเพียง 350 เรือนเท่านั้น G-Shock MGR G2000 HA1A ตัวเรือนและสายจะทำจากไทเทเนียมที่ผ่านการตีลายด้วยเทคนิคอาราชิทูจิเมะ โดยช่างฝีมือชาวญี่ปุ่นปิโฮอาซาโนะได้ใช้เทคนิคการตีเหล็กสร้างลวดลายบนกาดที่บังมือของดาบซามูไร หรือที่เรียกว่าเทสึซึบะ มาใช้กับนาฬิการุ่นนี้ เพื่อให้ได้ลวดลายที่สวยงามตามแบบฉบับและมีเอกลักษณ์เฉพาะ และใช้สีทองแดงแบบเดียวกับด้ามจับดาบญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มความโดดเด่น โดยนาฬิกาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ รับสัญญาณ GPS และการปรับเวลาผ่านคลื่นวิทยุมัลติแบนด์ 6 เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการบอกเวลา ด้วยงานฝีมือแบบญี่ปุ่น และเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงทำให้นาฬิการุ่นนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสม โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 7,400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 320,000 บาท อันดับที่ 4 G-Shock MRG G2000 GA1A G-Shock MRG G2000 GA1A ถูกเปิดตัวในงาน Baselworld ในปี 2019 ผลิตมาจำนวนจำกัดเพียง 300 เรือนเท่านั้น โดยนาฬิการุ่นนี้ได้รับการออกแบบร่วมกับสนาโดบุกัตซัง ช่างตีดาบชั้นครูของญี่ปุ่น ได้แรงบันดาลใจคือความแข็งแกร่งและความประณีตของดาบซามูไรญี่ปุ่นโบราณ พร้อมด้วยลวดลายดาบญี่ปุ่นแบบยาซูริมี และปลายดาบแบบคิซากิ โดดเด่นด้วยสีม่วงลิคิสโตไรท์ที่ทำจากไทเทเนียมไอออนทุบตัดกับสีแดงบนหน้าปัด สะท้อนถึงความงามและความประณีตของดาบญี่ปุ่น ตัวเรือนและสายทำจากไทเทเนียมที่ผ่านการขัดเงาและแกะสลักด้วยมือ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ รับสัญญาณ GPS และการปรับเวลาผ่านคลื่นวิทยุแบบมัลติแบนด์ 6 เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการบอกเวลา โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 7,400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 230,000 บาท อันดับที่ 3 G-Shock GWF 1000 TM 4JR G-Shock GWF 1000 TM 4JR หรือ G-Shock Murakami นั้นเกิดจากศิลปินชื่อดัง ทาเคชิ มุราคามิ ศิลปินชาวญี่ปุ่นที่มีผลงานดังระดับโลก โดยเขาเป็นคนออกแบบลายมัลติโมโนแกรม และลายโมโนแกรมเชอรี่บลอสซัมให้กับหลุยส์วีตอง G-SHOCK Murakami นั้นถูกผลิตขึ้นในปี 2010 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีของสถานีวิทยุโตเกียว FM โดยเขาได้ออกแบบ G-SHOCK รุ่นนี้ขึ้นมา ด้วยการออกแบบลายเส้นการ์ตูนรูปดอกไม้ที่เป็นเหมือนลายเซ็นของเขาลงไป ตัวเรือนและสายทำจากเรซินโปร่งใสสีชมพูสด Red Cherry ที่เป็นเอกลักษณ์รวมทั้งฝาหลังและหมอนรองนาฬิกาก็เป็นรูปดอกทานตะวันที่เป็นเอกลักษณ์ของมุราคามิ ซึ่งนาฬิกา G-SHOCK รุ่นนี้ได้ถูกผลิตขึ้นมาเพียง 300 เรือนเท่านั้น โดยมีการวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 11 กันยายนในปี 2010 ด้วยราคาเริ่มต้นที่ 120,000 บาท และขายหมดในพริบตา เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นผลิตมาจำนวนจำกัด นาฬิการุ่นนี้จึงหายากและเป็นที่ต้องการของนักสะสม โดยปัจจุบันนาฬิการุ่นนี้มีราคามือสองอยู่ที่ 5-8 แสนบาท เรียกได้ว่าเป็นราคาที่สูงมากเลยทีเดียว อันดับที่ 2 G-SHOCK GD 500009JR G-SHOCK GD 500009JR เป็นนาฬิกาที่ผลิตจากทองคำ 18K ทั้งเรือน โดยเปิดตัวในปี 2019 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปีของ G-SHOCK และผลิตออกมาเพียง 35 เรือนเท่านั้น โดยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 7.7 ล้านเยน หรือประมาณ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2.1 ล้านบาท และขึ้นแท่นเป็นนาฬิกา G-SHOCK ที่มีราคาแพงที่สุด โดยนาฬิกาจะมีฟังก์ชันพิเศษคือสามารถชาร์จพลังจากแสงอาทิตย์ ทัชโซลาร์และการรับสัญญาณวิทยุต่างๆทั่วโลก เพื่อปรับเวลาให้ตรงได้ตลอดเวลาแบบอัตโนมัติ Multi-Band 6 นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อรับข้อมูลเวลาได้ โดยปัจจุบันนาฬิการุ่นนี้ได้กลายเป็นรุ่นที่หายาก เนื่องจากมีการผลิตที่จำกัด โดยมีราคา resale ขายในออนไลน์อยู่ที่ 880,000 ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ 112,406 ดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ 1 หากคุณคิดว่า G-SHOCK รุ่น GD 500009JR นั้นมีราคาที่สูงแล้ว คุณอาจจะต้องหยุดความคิดนั้นไว้ก่อน เพราะคุณยังไม่ทราบถึงอันดับที่ 1 ของ G-SHOCK ซึ่ง G-SHOCK รุ่นนี้เป็น G-SHOCK ที่ถูกประมูลไปในราคาที่สูงมากที่สุดในโลก โดย G-SHOCK รุ่นนี้คือ G-SHOCK รุ่น GD 001 G-SHOCK GD 001 เป็นนาฬิกาที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีของ G-SHOCK โดยเปิดตัวในปี 2023 โดยนาฬิการุ่นนี้จะเป็นผลงานจากโครงการ Dream Project 2 ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการออกแบบโดยทีมดีไซเนอร์รุ่นใหม่ และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อสร้างสรรค์โครงสร้างโลหะที่มีรูปทรงออร์แกนิก ช่วยเพิ่มความทนทาน ทนต่อแรงกระแทก และมีน้ำหนักเบา โดย G-SHOCK GD 001 ถูกออกแบบตัวเรือนฝาหลังและสายจากทองคำ 18K ผ่านการขัดเงาด้วยมือ มีโครงสร้างที่มีรูปทรงออร์แกนิก หน้าปัดโปร่งใสที่เผยให้เห็นกลไกภายใน ใช้แผ่นโลหะหลัก ซิลิโคนเกียร์ และตลับลูกปืนทับทิม 55 เมตร นาฬิกาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกับดาวเทียม โดยแสงจะเข้าผ่านมาตามช่องเล็กๆ ในหน้าปัดเพื่อชาร์จพลังงาน และถูกผลิตขึ้นมาเพียงเรือนเดียวในโลก โดยถูกนำไปประมูลที่งานการกุศล Phillips Auction House ที่นิวยอร์กเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมในปี 2023 และนาฬิกาเรือนนี้ได้ถูกประมูลไปในราคา 450,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 14 ล้านบาท จึงทำให้เป็นนาฬิกา G-SHOCK ที่มีราคาสูงที่สุดเท่าที่เคยผลิตมา
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
เรื่องราวของ G-SHOCK ที่แพงที่สุดในโลก
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อ